ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz อีกรอบนะฮะ วันนี้ ก็ จากคลิปของคราวที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็คือผมมาทำการซ่อมของรถ หกศูนย์เก้าห้า บี ที่ ระบบน้ำมันของเขามีปัญหาเมื่อวานล้างกองไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวรถยังมีปัญหาอยู่ก็เลย เอ่อ ต้องกลับมาย้ำมันอีกทีนึงนะฮะ เรากลับมาย้ำมาอีกทีนึงก็คือรอบนี้ผมก็ทำการ เช็คในหลาย ๆ อย่างเพราะเมื่อวานอ่ะผมมาส่งรถ เมื่อวานผมมาส่งรถผมไม่ได้มาซ่อมรถ ก็เลยไม่ได้ถือเครื่องมือมาเยอะนะเราก็ซ่อมโดยพื้นฐานก็คือการล้างกองอย่างเดียว แต่รอบนี้เรามาเสริมเติมแต่งให้กับตัวรถให้มันแบบว่า ให้มันสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทีมงานของคุณไพศาลนะครับ ของพี่ไพศาลนะครับ ว่าเขามีอะไรกันบ้างดีกว่านะ นี่ ก็มีรถขุดสองคันนะฮะมีหนึ่งร้อยสี่สิบทั้งสองคันเนี่ยร้อยสี่สิบสองคันทีมงานนี้แต่ได้ว่างานละเอียดมาก นะฮะหนีก่อนดีกว่าไอ้มีสองร้อยอยู่หนึ่งคันนะครับ เอส เค สองร้อยนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยครับเป็น Super เอ็กซ์ เอ็ม นะฮะ เป็นตัว แอล ซี อ๋อ นะฮะนี่ครับ จอห์นเดียร์หกศูนย์เก้าห้าที่ทำการซ่อมเมื่อวาน เสียงดูดีขึ้นเยอะ รอบนี้เราเตรียมเครื่องมือมาดีให้ในการจัดการซ่อมของ หกศูนย์เก้าห้า บี หลบดีๆก่อน <laughs> เออ อ่า เสียงดูดีขึ้นเยอะนะครับ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอท่าแซะนะฮะ จังหวัดชุมพรนะฮะ <laughs> เมื่อวานก็มา เมื่อวานก็ขับรถจากประจวบมาท่าแซะ วันนี้ก็ขับรถจากประจวบมาท่าแซะ เพื่อมาเคลียร์งานตรงนี้นะฮะ อ่า เสียงดูดีขึ้นเยอะเลย และนี่ฮะ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับทำงานพร้อมกัน จะดูได้เลยว่า ดินจะฟูนุ่มมากนะครับ โดยการ โดยการเขี่ยของรถขุดเพื่อให้ ค้นหาเศษไม้นะครับ ค้นหาเศษไม้จากกองดินเพราะว่าตรงนี้เขาอยากให้ ดินมันมีความสะอาดมากที่สุดเพื่อไม่ให้มีเศษไม้หรือก้อนไม้อยู่ เขาก็เลยใช้วิธีโดยการ ใช้รถขุดนะครับ เขี่ยดินขึ้นมาเพื่อดูเศษไม้แล้วก็มีคนเก็บไม้ตามไปนะฮะ เพราะว่าตรงนี้น่าจะ ลาดพื้นคอนกรีตหมดเลย เพื่อไม่ให้มีช่องว่างของไม้นะครับ เรามาดูความแรงของ จอห์นเดียร์หกศูนย์เก้าห้า บี นะครับ เก้าสิบห้า แรงม้าเครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ สิบสองเกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังนะฮะ โอ้ยเหนื่อย อยากเอาแมสออกอ่ะ เฮ้ย ตั้งแต่มีโควิดนี่ก็ทำตัวลำบากมากเหมือนกันนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ก็ติดต่อได้ที่บริษัทไทยไทยแทรกเตอร์นะฮะ นี่นี่นี่บริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นบริษัทของผมเองนั่นเองนะฮะ หรือท่านใดนะฮะสนใจงาน รถไถงานรถขุดนะครับก็ติดต่อได้ที่ พี่ไพศาลนะครับอยู่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับมีทั้งงานสับปาล์มงานรถขุดงานต่างๆครับได้หมดเลยมีทั้งสองร้อยนะครับมีทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบ มีทั้งรถไถนะฮะสวยๆจากจอห์นเดียร์นะฮะ บอกเลยนี่ฮะสายเขียวครับมีเขียวทั้งหมดสี่คันเขียวฟ้าสามเขียวเขียวหนึ่ง คนขับรถไถแบบว่าดุมากผมบอกเลยคนนี้ พี่หมานะฮะ เจอกันมาตั้งนานแล้วคนนี้ เจอกันมาหลายปีมากคนนี้ ส่วนนี้ครับ อริยะ กรุ๊ปนะฮะ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ ทำการเกลี่ยกองดินเพื่อ จะหาเศษไม้นะครับ ก็มีรถไถเป็นตัวดันเก็บงานไปอีกนะฮะอันนี้ก็จะดัน ดูว่าดินมันเป็นยังไงบ้าง สุดยอดของความละเอียดงานครับผมบอกเลย สั่งได้ครับ ทีมงาน ไล่สุวรรณสามครับ ว้าวดูความแรงของจอห์นเดียร์ หกศูนย์เก้าห้า บี กันดีกว่า ให้มันรู้ซะบ้างครับเอาให้สุดครับเพราะว่านี่ตอนนี้เมื่อวานรอดูงานแป๊บเดียว รอดูงานแป๊บเดียวว่ารถเป็นไงบ้างฮะแต่วันนี้ผมจะรออยู่ดูงาน หลังการซ่อมนานหน่อยเพราะว่าเราเตรียมเครื่องมือมาพร้อม เมื่อวานเราเตรียมมาไม่พร้อม เมื่อวานเอาหกล้อมา เนี่ย เออ วันนี้ผมบอกเลยผมเตรียมเสื้อมาตัวหนึ่งเพื่อว่าจะนอน คืนหนึ่งอะตอนแรกว่านึกว่าจะได้เช็คระบบ ระบบของน้ำมัน ระบบการจ่ายน้ำมันทั้งหมดแต่ว่าเราก็ค่อยๆเช็คดูจาก จุดง่ายไปจุดยากนะครับเราเริ่มจากจุดง่ายๆก่อนแล้วค่อยไปจุดยากๆทีนี้มันความโชคดีคือเราเจอที่จุดง่ายๆก่อนปัญหามันอยู่ที่จุดง่ายๆอ่ามันก็เลยจบเร็วยิ่งขึ้นเนี่ยอ๋อเสียงดีครับเสียงดีขึ้นเสียงดีขึ้น เมื่อวานเสียงเหมือน เหมือนมันอั้นๆยังไงเหมือนมันไม่มีน้ำมันจ่ายไปไม่พอแต่วันนี้นะฮะเสียงดีขึ้นเยอะเลย เสียงดีเสียงดีเสียงดี แรงดีแรงดีครับ หกศูนย์เก้าห้า บี ครับเก้าสิบห้าแรงม้าฮะราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสน กว่าบาทนะครับสำหรับจอห์นเดียร์ หกศูนย์เก้าห้า บี นะฮะ ผมบอกเลยว่า เก้าสิบห้าแรงม้าเนี่ย แต่แรงบิดสูงถึง จำไม่ได้ อ่ามาดูเนี่ยรถขุดเขาก็ทำการกระฟุ้งกระฟุ้ยทำการเขี่ยดินให้มันนุ่มฟูนะฮะ เพื่อที่จะ ให้ดินมันสะอาดที่สุดอ่ะ เจ้าของ เจ้าของพื้นที่ต้องการให้ดินสะอาดที่สุดนะครับ สังเกตดูดีๆว่า ไม้ตอใหญ่ๆจะไม่มีเลย ก็จะมีแค่เศษรากไม้เล็กๆนะฮะแต่ตอใหญ่ๆไม่มีเลย บอกเราบอกเลยว่างานเนียน เมื่อวานบอกว่าจะขับรถขุดสักคันซะหน่อย แต่ดูแล้วเดี๋ยวทำลายงานเขาพังขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลำบาก นะครับจุดจวดครับพี่น้อง หกศูนย์เก้าห้า บี เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ครับไทยไทยแทรกเตอร์ครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปดูความแรงของ หกศูนย์เก้าห้า บี ฮะรุ่นนี้แทรกเตอร์โอมก็เคยมาลองแล้วนะครับ แทรกเตอร์โอมเคยมาลองแล้วฮะ แต่ว่าเป็นรุ่น cab แอร์ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นแบบไม่มีตู้นะฮะ <coughs> แรงม้าก็จะได้มาเต็มมากกว่าเจ้าตัวแบบมีตู้เพราะว่าตัวตู้มันต้องเสียกำลังแรงม้าของตัวรถไปประมาณ สองจุดห้า แรงม้าในการปั่นคอมแอร์นะฮะ เขาจะมีอยู่สองจุดนะครับจุดนี้จะเป็นกองดินนะครับจุดนั้นจะเป็นกองหินนะฮะเห็นไหม เขาจะวางให้ตรงนั้นมีจุดที่ว่ามันแน่นขึ้นมาหน่อย ตรงนี้ก็จะวางเป็นดินให้มันนุ่มฟูๆไว้ลงตัว ของพื้นที่คอนกรีต ตรงนี้เท่าที่สอบถามมานะครับจะเป็นเป็นลง รับซื้อทุเรียนนะฮะ ตอนนี้ทุเรียนกำลังบูมมากในชุมพรบูมสุดๆเลย ธุรกิจที่ดีสุดๆตอนนี้ก็คือการปลูกสวนทุเรียนนะฮะ รองลงมาก็เป็นปาล์มครับตอนนี้ปาล์มก็ราคาดีมากฮะ เอช เค หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะปะทะกับจอห์นเดียร์ หกศูนย์เก้าห้า บี โอเค ก็อย่าลืมนะฮะถ้าใครสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็บริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็น บริษัทของผมเองนะครับของ Tractor BOYz เองแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz นะฮะเพจไทยไทยแทรกเตอร์ Facebook ไทยไทยแทรกเตอร์นะครับฝากไว้ด้วยละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ร้อนเหลือเกิน วันนี้ วันนี้ออกหน้างานสองคันนะฮะแล้วก็มาจบที่คันนี้นะฮะขอให้วันนี้จบ ซึ่งซึ่งดูจากการทำงานแล้วน่าจะจบนะเพราะเสียงออกมาดีอยู่ พอสมควรเสียงเขาออกมาโอเคเลยไม่มีอะไร ที่ว่าน่าเป็นห่วงและ ปัญหาคือเกิดจากความสกปรกของภายในตัว น้ำมันเชื้อเพลิง นะฮะเราก็ทำความสะอาดให้จนเรียบร้อยในที่สุดนะครับ อ่าไปลากันด้วยนะครับไปครับสวัสดีครับ